เตรียมเปิดตัว ROG Phone ทรี เดือนกรกฎาคมนี้ คาดใช้ชิป Snapdragon แปดหกห้า Plus รุ่นล่าสุด ให้ RAM จัดเต็มถึง สิบหก กิก พร้อมจอมีค่า รีเฟรชเรท หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ เตรียมเปิดตัว ROG Phone ทรี เดือนกรกฎาคมนี้ คาดใช้ชิป Snapdragon แปดหกห้า Plus รุ่นล่าสุด ให้ RAM จัดเต็มถึง สิบหก กิก พร้อมจอมีค่า รีเฟรชเรท หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ไม่กี่วันก่อนหน้านี้ครับ มีข้อมูลของสมาร์ทโฟนรุ่น ROG Phone ทรี ที่เป็นสมาร์ทโฟนเรือธง gaming ของทาง ASUS เผยออกมาบ้างแล้วนะครับ ล่าสุดทาง ASUS ก็ได้ปล่อยภาพ teaser ยืนยันแล้วว่าจะมีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น ROG Phone ทรี ในเดือนกรกฎาคมนี้ครับ คาดว่าสมาร์ทโฟนรุ่น ROG Phone ทรี อาจเป็นสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นแรกที่ได้ใช้งานชิปตัวท็อปรุ่นล่าสุดของทาง Qualcomm นั่นก็คือ Snapdragon แปดหกห้า Plus พร้อมให้ RAM จัดเต็มถึง สิบหก กิก ส่วน ROM ให้มาที่ ห้าร้อยสิบสอง กิก รวมถึงมีหน้าจอแบบ AMOLED ขนาด หกจุดห้าเก้า นิ้ว ที่มีค่า refresh rate ระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ให้กล้องหลังตัวหลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล และแบตเตอรี่จุใจถึง หกพัน มิลลิแอมป์ที่รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว สามสิบ วัตต์ Fast Charging อีกด้วยครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปแล้วครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ